ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการเหนือการรีวิวทางช่องเหนือการรีวิวและ108 แชร์นะครับ <coughs> คลิปนี้ ถ่ายช้านิดนึงทั้งที่ได้รับของนานแล้วนะ เพราะว่าตอนที่เรา ได้รับของเนี่ยเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะให้เป็นเจ้าของช่องมารีวิวเนาะ มีใครคิดถึงนางไหม <laughs> นางเหนือ
สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เอง ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้ จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
แต่ว่าไม่เป็นไรนั่นแหละมันติดนี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยมันหลายแต่นะครับ ก็เลยเอาเป็นแบบรีวิวเองแล้วกันนะ จะได้ ทันเหตุการณ์นะครับ เดี๋ยวมันแบบ ไม่ เดี๋ยวมันหลุดกระแสตกกระแสไปซะก่อนอะไรเงี้ยอันนี้เป็นหน้าตากล่องนะครับ ก็ จริงๆเราแอบแกะมาลองเล่นไปแล้วนะ เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันมีข้อสังเกตอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อมูลนะต่างๆครับ คุณสมบัติอะไรเงี้ย หลายคนก็น่าจะเห็นรีวิวสั้นๆใน TikTok กันมาแล้วนะครับซึ่งเราจะไม่พูดซ้ำแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวจะเอาเป็นในมุมที่ คนจะซื้ออยากได้ยินแล้วกัน อยากรู้แล้วกันนะว่าของที่เราจะซื้อในแต่ละอย่างเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียยังไงอะไรแบบนี้นะครับก็ทางร้านนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่เราสั่งของมาจาก TikTok Shop นะครับเพราะว่าสั่งครั้งแรกแล้วมันได้ส่วนลดเยอะมากลดครึ่งหนึ่งอ่ะลด 50% อันนี้ได้มาในราคา 88 บาทนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับร้านนี้ก็แถมถ่านให้นะครับใช้ถ่าน 3A 4 ก้อนนะซึ่งเราก็ อย่างที่บอกคือลองแกะออกมาเล่นนะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องใส่ถ่านก่อนนะครับถึงจะเล่นได้ก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ ซึ่งก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับก็มันจะมีโหมดเกม3โหมด ข้อสังเกตข้อแรกนะครับก็คือ ทำไมจะต้องทำให้มันยุ่งยากคือทำไม อันนี้มันมาจากจีนเนาะ แล้วยังไงที่ประเทศจีนคือเด็กขโมยของเล่นกันเยอะอ๋อหรือว่ามันเป็นกฎหมายเรื่องการทำของเล่นของเด็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็คือ เขาอาจจะมองว่าถ้าทำเป็นแบบแกะง่ายแค่กดแล้วก็แงะออกมาอะไรเงี้ย เด็กมันอาจจะเปิดเองแล้วมันจะเอาถ่านเนี่ยออกมาแล้วก็กลืนกินเข้าไปอะไรอย่างงี้มั้งนะแต่ว่านั่นแหละมันใช้งานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับโอเคก็Pop It <coughs> Pop It ที่เราคุ้นชินกันนะครับมันก็จะมีแต่ส่วนตรงนี้ที่เป็นเม็ด Pop It อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย นอกจากที่มันจะมีฟังก์ชันด้านไฟฟ้าแล้วนะครับการนับคะแนนแล้วก็มีเสียงนะเพื่อสื่อสารกับเราด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่มีจอนะ แต่ว่าก็มีในส่วนของไฟที่มันจะขึ้นมาตามปุ่มนี่แหละนะครับ ใช่ อันนี้ก็คือเป็น จะพูดอะไรวะ <laughs> อ๋อ มีอีกอย่างนึงนะครับ ก็คือมันจะมีปุ่มแบบ ทำให้ตัว Pop It <coughs> มันเด้งขึ้นมานะ เป็นปุ่มใหญ่ๆเลยตรงนี้ทั้งก้อนนี้เลยนะครับ ก็ดูนะเราจะกดแล้วมันก็ Pop It มันจะเด้งขึ้นมานะครับ 1 2 3เห็นไหม ประมาณนี้ เอามาอีกทีหนึ่ง ให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้จะเป็นลำโพง อันนี้ไม่มีอะไร เนอะ มันกดได้เนาะ กดทำไมวะ <laughs> มันกดได้ด้วยอ่ะ แต่ว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ
Welcome to the puzzle game.
อ๋อ มี ไม่ เนี่ย เห็นไหม ตรงเนี้ยเขาก็ไม่ได้บอกอะไร ไม่ได้ชี้ออกมาว่าเป็นปุ่มสำหรับอะไร แต่มันกดได้ แต่ไม่มีผล โอเค อ่ะ ก็เมื่อสักครู่เปิดเครื่องไปโดยที่ไม่ได้บอกว่ากำลังจะเปิดเครื่องแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าเปิดขึ้นมาเพื่อเทสปุ่ม2อันนี้นะครับ โอเค ก็ปุ่มเปิดเครื่องก็นี่สัญลักษณ์นี้เลยนะ ใช้ทั่วโลกเป็นสากลนะครับ กดเปิด
Welcome to the puzzle game.
Welcome to the Puzzle Game อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง แล้วก็มันมีเสียงดนตรีด้วยนะครับ รวมทั้งเสียงพูดนั่นแหละ ก็สามารถเพิ่มหรือลดได้นะ โดยการกดปุ่มนี้ ก็จะวนไปนะครับ อันนี้ดังระดับ 1 2 3 4 อ๋อ มันจะวนขึ้นไปดัง แล้วก็ลดลงมาถอยกลับมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแบบเด้งกลับไปกลับมาอย่างนี้ มันจะไม่ใช่แบบ 0 1 2 3 4 0 อย่างนี้ จะไม่ใช่
The games.
ประมาณนี้ เราเอาเสียงเบา <laughs> เบาสุดนะครับ กลางกลางแล้วกันนะ แล้วก็อันนี้เป็นเปิดปิดเนาะ พูดไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเลือกโหมดนะ ก็จะมีโหมดที่1คือ เหมือนทุบตุ่น เหมือนเกมทุบตุ่น
Push the key to start the games.
โอเค
Level 2. Level 3. Level, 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 level 9.
อ๋อ
Level 11. Level 12.
โอ้
Level 13.
เลเวล30 เอ้ย ไม่ใช่ 13 13
Level 14. Level 15.
14 15
Level 7. Level 8. Level 9. Level 20.
อ่ะ เป็นอย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะ ก็คือ เปิดเกมขึ้นมาปุ๊บ ปรับระดับ
Welcome to the puzzle game.
เสียง ปรับระดับเสียงที่พอใจเนาะ เสร็จแล้วก็เลือกโหมดนะครับ โหมดแรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนทุบตุ่นเนาะ แล้วแต่ละโหมดก็สามารถเลือกเลเวลได้นะครับ โดยการจิ้มลงไปที่ปุ่มเนี่ย ปุ่มที่มีไฟอยู่เนี่ยนะครับ
Level 2.
Level 3, level 4, level 5, level 6, level 7,
เห็นไหม ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าเราจกลงไปแบบลึกมากนะครับ
level 8, level 10, level 11.
นั่นหมายความว่าตลอดการเล่นเนี่ย มันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นบ่อยๆนะ คือแบบเซนเซอร์มันไอเนี่ย จะพูดว่าไงวะ มันแข็งแรงอ่ะ มันแข็งแรงเกินไปอ่ะ มันไม่ sensitive อ่ะ ใช้คำว่าอะไร
12, level
อ่ะ แล้วก็อันนี้คือเลือกเลเวลในโหมดนั้นๆเนาะ
15.
มันจะเริ่มจากโหมดแรกคือโหมดทุบตุ่นนะครับ ก็คือไฟขึ้นมาตรงไหน ก็เล่นไปเลย เล่นได้เลยอะไรเงี้ย อ่ะ ถ้าสตาร์ททำยังไงใช่ไหม ก็กดปุ่มใหญ่ๆข้างหลัง เนี่ย นี่คือ over นะ ไฟแบบเนี้ย เสียงดนตรีแบบเมื่อสักครู่คือ ไม่ผ่านด่านนะครับ คือแพ้เนาะ อ่ะ ก็ถือซะว่าเป็นการทดสอบ การแม่นยำของตัวเกมเนาะ คือมันไม่ได้ใส่มามั่วๆ สมมุตินะ เราจะทำให้ดูนะครับ เราจะกดให้มันผิด เราจะกดให้มันผิด อ๋อ กดผิด เห็นไหม กดผิดคือตายเลยนะครับ แล้วก็กดช้า ไอ้ไฟที่มันขึ้นดวงเดียวตรงนี้ก็คือเลเวลนะ จะสตาร์ทก็ดันปุ่มข้างหลังขึ้นมา อันนี้คือจะกดช้านะครับ เห็นไหม กดปุ่มนี้ไม่ทัน เมื่อสักครู่มันก็จะ over ก็จะจบเกมนะครับ อ่ะ นี่เป็นโหมดแรกนะ โหมดต่อไป
Memorize mode.
Memorize mode ก็คือโหมดสำหรับการจดจำนะครับ เนี่ย เขาจะขึ้นไฟมาให้ตรงนั้นตรงนี้ เราก็กดตามที่มันขึ้น เมื่อตะกี้ไม่ให้ดูว่าผ่านด่านเป็นยังไง ไปด่านต่อไปก็เหมือนกันนะครับ กดข้างล่างขึ้นมา เสร็จแล้วดันขึ้นมา คืออันนี้เขาจะไม่ได้สรุปให้ทันทีว่าเราทำคะแนนด่านนั้นๆได้เท่าไหร่นะครับ นะ
Level 2.
คือมันจะต้องแบบเล่นหลายๆครั้งก่อนน่ะ มันจะเป็นเซตๆมาอะไรเงี้ย นี่คือ over นะ หรือเปล่า เราจะกดผิด เห็นไหมแกล้งกดผิด มันก็จะให้เริ่มที่ตรงนี้ใหม่นะคือมันอาจจะแบบต้องเรียนรู้นิดนึงเนาะว่าไฟขึ้นตรงนี้ หมายความว่าไงวะขึ้นตรงนี้ตรงนี้ไฟขึ้นแล้วค้างอยู่อะไรเงี้ยก็คือหมายความว่า เป็น มันกำลังแบบให้เราเลือกเลเวลนะส่วนโหมดไหนเนี่ยเราต้องจำนิดนึงก่อนหน้านั้นว่าเราเลือกโหมดเกมโหมดไหนเป็นโหมดทุบตุ่นหรือว่าเป็นโหมด memorize นะครับ โหมดจำอ่ะ โหมดแรกมันเรียก mission mode นะครับแล้วก็โหมดที่3คือ scoring mode scoring mode คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ
Score mode.
score mode
The highest score is 0. The highest score is 0. The highest score is the highest score is 0.
มันพูดว่าอะไรวะ
The highest score is 0. The highest score is 0. The highest, the highest, the highest score is.
อ๋ออันนี้ต่างหากแหละที่เป็นทุบตุ่น <laughs> เห็นไหมจะเห็นถึงความแบบบรรจงกดลงกดซ้ำของเรานะครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นมันเซ็นเซอร์มันอ่อนน่ะ สนุกสนุก <coughs> ประมาณนี้โหมดสุดท้าย
Player mode.
Multiplayer mode นะครับ Multiplayer mode อ่ะ5 4 3 2รูปปกรูปปก โอเค <laughs> Multiplayer mode ก็คือมีไว้สำหรับเล่นกันหลายๆคนแบบมีเครื่องเดียวอยากให้เพื่อนเล่นด้วยอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือ over นะ อ่ะอันนี้คือเป็นลูกศรส่งให้คนขวามือนะครับ สมมุติเราเป็นอีกคนหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บก็ดันข้างหลังมานะครับเสร็จแล้วถ้าเราทำทันน่ะมันจะเงียบๆอยู่อย่างนั้นนะครับก็ไม่ต้องงงว่าเอ้ยทำไมมันเงียบต้องทำอะไรต่ออะไรเงี้ย <coughs> ก็คือดันข้างหลังนะ แบบนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Pop It ที่เป็นไฟฟ้านะ Pop It แบบอัปเกรด <laughs> นะจากการที่ครั้งหนึ่งเราเคยมี Pop It นะเป็นรูปทรงนั่นนี่เนาะไม่รู้ว่าเอามาทำไมหลายคนก็บอกว่าช่วยคลายเครียดได้อะไรเงี้ยนะเป็นอารมณ์เหมือนแบบ bubble ใช่ไหมที่ไอตัวกันกระแทกอะที่เราเอามาบีบเล่นแต่อันนั้นคือบีบเสร็จแตกมันก็ กลายเป็นขยะนะครับแต่ว่า Pop It ก่อนหน้านี้ที่มันมีแต่ปุ่มยางๆนิ่มๆซิลิโคนอะไรเงี้ย ก็คือสามารถ reuse กลับมาเล่นได้ใหม่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะมันก็ตามราคาเนาะแล้วก็เป็นธรรมดาของ สังสารวัฏ <laughs> ธรรมดาของเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ของที่เกิดมาก่อนก็จะตกยุคตกรุ่นก่อนอะไรเงี้ยนะของที่เกิดมาใหม่ก็จะดีกว่านะครับแต่เอาจริงๆอ่ะ ในมือถือก็มีให้โหลดนะก็สามารถที่จะโหลดมาเล่นกันได้นะมีกราฟิกมีจออะไรคืออาจจะไม่ต้องมาตั้งใจฟังภาษาที่มันพูดอะไรมากมายขนาดนี้แต่ว่าถ้าตั้งใจฟังภาษาแล้วเราฟังออกอะไรเงี้ยมันก็จะได้เรื่องของการพัฒนาภาษาด้วยนะครับที่สำคัญคือมันได้ออกกำลังกายแบบฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กตามนิ้วตามมืออะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่แบบเหมือนกับมือถือแต่มือถือก็ใช้นิ้วประมาณนี้เหมือนกันเนาะไม่เสียสายตาหรือเปล่าวะอีไฟแดงๆเนี่ยเอาจริงตอนกลางคืนก็แอบแยงตาอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ